คุณยาย ผมน่าจะเรียกแม่จะดีกว่า ไม่เป็นไรหรอกนะคะเสด็จพี่ ได้ยินเสียงบอกช่วยด้วย ช่วยด้วย น้องคิดว่าล้อกันเล่น แล้วยายก็เลยมาช่วย ใช่ค่ะเสด็จพี่ ขอบคุณนะครับยาย เล่นคนปั้นกันอยู่ด้าน คนหนึ่งแกง คนหนึ่งพอกแดง ไอ้นู่นยืนปีไอ้นี่ยาย คนรุ่นนี้จะไปคิดอะไรมากนุ้ย ขอโทษ ยายชื่ออะไรอะ น้องชื่อทิพย์อุบลค่ะ มาจากสำนักวัดดอนตาล อ๋อ ขอบคุณมาก ผมจะมอบแหวนวงนี้ไว้เป็นที่ระลึก ไม่ชอบสวมแหวนค่ะ เอาเสี้ยนหมากไหมยาย ยานลิเภา จะมีโทรศัพท์สามเครื่อง เครื่องหนึ่งโทรสั่งหมาก อีกเครื่องหนึ่งโทรสั่งปูน อีกเครื่องหนึ่งโทรสั่งทราย อีกเครื่อง โอ้ ตายยายแหม อะไรที่ยายประสงค์ในตัวของผม แม้แต่ชีวิตก็เป็นหนี้พระคุณยาย ขอเลยครับ ผมยกให้ หม่อมฉันทูลขอแล้วได้ ได้สิครับ ได้เลย เออ ขอตายาย เออ ได้แหละ นั้นฉันขอองค์ชายนี่แหละ ขอตัวของผมนี่เหรอ ค่ะ ตายเลยนุ้ย ยายขอตัวเราไปทำอะไรอะ หลานเขยไงแหละ แกไม่กินกับหลานแกยัง ย่าเราก็ให้อ้อยควันอย่ายังสักเจงนี่จ้ะ เอามาให้พวกเรากิน เออ หลานสาวยายอายุเท่าไหร่แล้วล่ะครับ ผมยินดีจะเป็นหลานเขยอะ ฉันมีลูกหลานที่ไหน อายุแค่ 18 เอ้า แล้วยายขอผมไปทำอะไร ขอแต่งงานค่ะ แต่หม่อมฉันอธิบายเหตุผลไม่ได้นะคะ แต่จะขอแต่งงานกับองค์ชาย ยายจะแต่งงานกับผม ค่ะ ตายเลยนุ้ย ยายขอแต่งงาน เออ อยาก เออ ไอ้เท่งตัวอยากนูรับมานะ ถ้ายายนี่อยากนูว่าได้ปล่อยกินนอเรียงมัน ยายครับ ผมนับถือยกยายเป็นแม่ ยายไปคิดใหม่ นอกจากการแต่งงานได้ทั้งนั้น ผมผิดสัจจะนะครับ แต่ก็ไม่มีใครตำหนิหรอก เพราะยายเหมือนแม่ ผมลานะยาย โธ่เอ้ย อกหักกี่ครั้งคงยังไม่ตาย เสียดาย วันนี้ที่ยายอกหัก ทั้งๆ ที่รู้ว่าเขาไม่มีความรัก แล้วมาขอจนต้องอกหัก หารักใหม่สักคน เพื่อนผมคนนี้เขาเป็นม่าย รักยายถ้าหากว่าไม่รังเกียจคนจน ลุงนุ้ยรู้จักฉันดีแล้วเหรอ การล้อเล่นนี่มันเรื่องธรรมดา แต่นี่ลุงนุ้ยตำหนิเหมือนฉันเป็นคนไม่มีความคิด สิ่งใดมีค่า สิ่งนั้นมันก็มีโทษ ช่วยมนุษย์ได้ ฆ่ามนุษย์ก็ได้ แหมมันจะจังยืนโย อ๋อ ฉันผิดไหมลุงแท่ง ไม่ผิดยายเออ แต่ผมไอ้นุ้ยมันออกจดเปื้อนหมดแล้วนี่ แต่นี่ในมุมมองของผมกับยายนี่ ผมรอดไปโลกเก้าคนได้หน้ากับเรายาย องค์ชายแกเคยปรึกษากับผม ทำไมคะ แกว่าถ้ามีสาวชนบท แต่แกไม่รังเกียจนี่ แกแต่งงานอยู่แต่ว่ายังหาไม่ได้ นี่ถ้ายายเป็นสาวๆ แกเอา ยายช่วยแกรอดชีวิต แต่นี่แกเรียกว่าแม่ เพราะยายอยู่ในวัยตรงนี้ นี่ผมจะช่วยยาย ช่วยสมมุติไปนะยายนะ ไม่ใช่ว่าแหลงโครงกัน ว่ายากขนาดนั้นต้องเข้าหู ผมข้าง ผมยินดีตัดหูให้ยาย ตัดนิ้วให้ยาย ให้ยายได้สวย ได้แต่งงานกับองค์ชาย ฮะ ลุง ลุงแท่งมีเมตตาจิต ไอ้ลุง เพื่อน ที่ได้เห็นของจริง โอ้ ใจมาวัดในโลกกูเป้นี่ นี่มันของจริง ทำจิตให้มีสมาธิดิจ๊ะ นี่ ค่ะ ไม่ต้องจับ เดี๋ยวยาย ยายไหนอะ นี่ทิพย์อุบลตัวจริงแล้ว อันนี้มันเป็นแค่เสื้อเกราะ อาจารย์สวมปิดบังตาคนมีกิเลส เอาโลก เอา รอก็นุ่นทุกอะไรตุ้งไง เห็นตุกปุยไปได้แล้ว ไม่ได้แลข้างใน โอ้ ค่ะ ที่ฉันขอแต่งงานกับองค์ชายอะ อาจารย์บอกว่าผู้ชายคนไหนช่วยปลอดภัยไว้คนแรก แต่อยู่ในวัยแต่งงานได้เป็นเนื้อคู่ โอ้ ดีแล้วละ ดีแล้ว องค์ชายก็แกถึงพี่น้องประชาชน ผู้นำที่ใกล้ชิดประชาชน ร่วมทุกข์ร่วมทุกข์ร่วมแก้ปัญหา คือมันเป็นสิ่งที่ดีแล้ว แค่นี้นี่ หลานนี่ก็สามารถมีบารมีสู้ยักษ์สู้มาร แต่งงานกันแล้ว บ้านเมืองไม่รู้จะเจริญถึงไหน แต่ถ้าพรือองค์ชายเห็นนะ หอมแก้มฉันสักครั้ง และเรียกว่าทิพย์อุบลคนสวยสาวสวรรค์มาช่วยพี่ไว้ เป็นเนื้อคู่กัน ร่างหลุดค่ะ แปลกจริงนะยายนี่ผมเบาหวิว นี่ลุงแท่งก็สวมได้ ถ้ามีธรรมะ เพียงแต่เปล่งวาจาพุทธังธัมมังสังฆังสวมใส่ เรามองแต่คอมพิวเตอร์ มองแต่วิทยาศาสตร์ ไอ้ของจริงของละเอียดอ่อน บาปบุญคุณโทษมันมี อาจารย์เลยนะ อาจารย์โกธาน อาจารย์นั้นผมมีทดสอบ คือได้ไปเล่าก็ว่า ของนี้บาปบุญมันมีจริง พุทธังธัมมังสังฆังสวมใส่ เป็นไงอะลุง เป็นป่าเถงแล้วเลย ไอ้นุ้ย อย่าเรียกมาลุงนุ้ยนะ ปากมาก เดี๋ยวองค์ยาย ยายหอมแก้ม องค์ชายหอมแก้ม แล้วบอกว่าทิพย์อุบลคนสวยช่วยพี่ปลอดภัย เป็นเนื้อคู่กัน ค่ะ ได้ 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 เดี๋ยวลุงอีเชิญให้องค์ชายกลับ ถอดตะลัน ถอด ถอด ถอดเลย ถอดเลย ถอดตะ ถอด นี่ให้ลุงเท่งออกรบ ถอดแหละ ลุงเท่ง ฉันขอโทษ เอาพรือ ฉันถอดไม่ได้อะ ฉันไม่รู้วิธีถอด แล้วมึงให้กูใส่เข้าไซ อาจารย์ไม่ได้บอกว่าถอดแบบไหนอะ ที่ฉันหลุดเพราะเมตตาจิตลุงเท่งอะ ก็ลุงอยู่นี่ อยู่ในนี้อะ เราเรื่องอะไรมานี่กูกัน มึงต้องหาถอดให้ได้ละ เดี๋ยวลุงเป็นโรคหัวใจนี่ พอตกใจก็ช็อกเท่านั้นแหละ ทำไงดีอะลุง ฉันก็เกลียดตัวเองเหมือนกันนะ ฉันเพียงแต่บอกให้รู้ว่าลุงสวมได้อะ ฉันไม่คิดว่าต้องถอด ไม่ได้เลย คนหญิงไม่คิดว่าถอด แต่ลุงคนชายมันต้องถอดนะ ลุงโยพรือ เถือ เถือ อะไรนะ เถือ เถือคืออะไรอะ มึงเอาเบ็ดมาหั่นที่คอนี่ละ ไอ้พอเห็นเนื้อดำๆ แล้วก็ดึงไอ้พอเลาะหัวลุงเท่งไอ้เหลือปามเถือเอง ของดีจะไปทำอย่างนั้นได้ไงเล่า เมิดเม็ดกูกันนะ นี่ก็ระบาดวันนี้เด็กตีดำนึกว่าผีปอบแม่นแหละ เอาอย่างนี้ที่ลุงลองภาวนากลับกันสิ สังฆัง ธัมมัง พุทธัง หลุด รำลึกถึงพระอาจารย์นะ อาจารย์โกดันติด ธ.ก.ส. ก็ให้ตายอยู่แล้วเนี่ย มันติดกับปันนี้แล้ว สังฆัง ธัมมัง พุทธัง หลุด เราบอกว่างคุยแตก เก็บแล้วนะ ค่ะ เอาละ พี่เชิญให้องค์ชายครับ หอมแก้มหนึ่งครั้ง ทิพย์อุบลคนสวยสาวสวรรค์มาช่วยพี่เป็นเนื้อคู่ ค่ะ องค์ชายครับ อะไรอะเท่ง ไม่กลับเมืองเหรอ แกไม่ขอแต่งงานแล้ว ขออย่างอื่น ให้แกตั้ง อ๋อละตั้งหากไม่วิวาห์นั้นไม่ว่า เรายินดีจะมอบให้ เราขอเพียงยายพูดความจริง เราประสงค์ในสิ่งใด อย่าขอดวงเดือน อย่าขอดวงตะวัน อย่าขอวิวาห์ จะได้ดังใจปรารถนาได้แล้วบอกเล่า ให้พอดีเข้าใจยาย จะเอาอะไรอะยาย ยายจะเอาอะไรเท่ง บอกไม่แต่งงานใช่ไหม ไม่ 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 แกไม่ขอแต่งงานแล้ว ขออะไรอะ แค่ว่าให้องค์ชายหอมแก้มไปสักที ดูที่ไปรับปากกันแล้ว แกจะขอแต่งงาน พอเราไปหอมแก้มมันมีพันธะผูกพัน เราล่วงเกินเขา ล่วงเกินพรือยะ หลานหอมแก้มย่านี่แหละ ผมก็ยืนแลหอมด้วยความเคารพ ไม่ใช่ด้วยหอมในเรื่องกามอารมณ์เลยนี่ แล้วแกบอกจะกลับวัด ครับ หอมแก้มข้างไหนอะยาย แล้วองค์ชายทรงโปรดแก้มข้างไหน ผมรักหมดทั้งสองข้าง นั่นก็หอมให้หมดไปเลย เอ้า โล 90 ไปก่อนนะ 2,000 เอา นู่น ติดลุงไม่รู้ แต่ตรังก็ตัดไปเสีย 250 แล้ว อันใดสักข้างก่อนนะ เอาข้างขวาก่อนก็แล้วกันนะยาย ยายใช้มือขวาช่วยผมไว้ ค่ะ ชื่นใจไหม ชื่นใจค่ะ บอกกับยายกลับ หอมแล้ว องค์ชายคะ เห็นไหม บอกแล้ว วุ่นวายอะ แล้วก็ก้านแกอีปลื้มแม่เอ้ย มีอะไรอะยาย ฉันสวยไหม เฮ้ย ไม่น่ากลับมาเลยเราอะ องค์ชายพูดนะครับ ว่าน้องทิพย์อุบลคนสวยมาช่วยพี่ น้องเป็นสาวสวรรค์ช่วยพี่ปลอดภัยเป็นเนื้อคู่กัน พูดนะครับ พอองค์ชายพูดวันนี้แล้วยายนี่แกลอกคราบ อะไรนะ แกลอกคราบกับ ลอกอะไรนะ ลอกคราบมันเป็นไงลอกคราบ ไม่เข้าใจความหมาย คือปลิ้นเปลือกแล้วล่อหัวแดง ไม่ใช่ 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 ผมอธิบายไม่ถูกครับ แต่ว่าแกสวยนี่ บรรดาผู้หญิงที่เคยเห็น ไม่เคยเห็นใครสวยปานนี้ ฉันคิดว่าโกหกเป็นแต่นุ้ยนะ ตกลงเท่งก็โกหกเก่ง แล้วไม่ใช่เรื่องไรนี่ คู่หมั้นไม้ข่อยนี่ ปล้ำไม่พอก็ได้มูลต่อนี่ แล้วก็ทุ่มนี่ ก็มาเอาไม้ข่อยไปนอกไหม พูดแล้วนะครับ แต่จริงเหมือนกันนะเท่ง บางทีฉันถือทิฐิมากไป พวกยักษ์พวกมารนี่มันเป็นสัตว์ในจินตนิยาย นี่มันกลับมีชีวิตขึ้นมาจริงๆ ฉันเรียนการต่อสู้ในวิทยายุทธแล้ว ฉันยังสู้ยักษ์มารนี้คงไม่ได้ แล้วคุณยายเนี่ย แกเป็นคนแก่ชรา แต่เอาชนะยักษ์มารได้ ก็ไม่ใช่คนธรรมดา ใช่ น้องทิพย์อุบลคนสวย เธอต้องเป็นสาวสวรรค์แน่นอน มาช่วยพี่ เราเป็นเนื้อคู่กันแน่นอน ใช่ไหมน้องทิพย์อุบล ใช่ค่ะ แต่ว่านะหยาบๆ กันนี่ไม่เราก็เจ้ามือแล้วไปปลานึงแหละ ฉันจะไปส่งเธอด้วยก็ได้นะจ๊ะ และได้ไปขอพรท่านอาจารย์ด้วย ขอบพระคุณที่น้องคือคนคือเธอ หาเอาไม่ตก องค์ชายค่ะ หม่อมฉันไม่ได้มุ่งหวังเรื่องการแต่งงานอะไรทั้งสิ้น แต่ปฏิบัติไปตามที่อาจารย์ได้มอบหมายสั่งมาในหน้าที่ จะช่วยบุคคลไหนปลอดภัยเป็นคนแรก อาจารย์บอกว่าเป็นเนื้อคู่ แค่นี้ กราบทูลให้ทรงทราบ หม่อมฉันทูลลา เดี๋ยว เดี๋ยว เธอยังไปไม่ได้ อ้าว ก็หมดหน้าที่แล้ว เราเป็นเนื้อคู่กัน ใครบอก เมื่อคืนฉันฝัน ฝันว่ายังไง ฝันว่างูกัดเก้าครั้ง ห้านายก็ออกเป็น ใครว่านายไม่ออก <laughs> วันเดียวก็พอเลย หัวเก่า เท่งได้ยืนเฝ้าอะไร ไม่ไปหาอะไรกินเหรอ แปลงใหม่ก้อยแล้ว หลานเออ ค่ะ ลุงขอยืมไอ้เชือกร้อนนั่นทีเวะ เอาไปทำอะไรอะ หาค่ารถกลับบ้านนะกิด อย่าไปใช้ผิด ไม่ผิด ไม่ผิด นุ้ยมาดูของแปลก ไอ้เท่งกินผึ้งกาแล้ว แลเดี๋ยวอุบาทว์ มาดูดินุ้ย รู้จักไหมใครเนี่ย ฮะ ใครนี่มาดูดิ อ้าว น้องบิว บิวไหน บิว กัลยาณี ไม่เคยรักใครเท่าพี่หนูนุ้ย รักพี่หนูนุ้ยคนเดียวนะพี่ หนูเหินตั้งโหลโชว์ไม่ผ่าน หนูใต้ถุนบ้านหนูพุกหนูพี รักคนดีพี่หนูนุ้ย หนุ่มหล่อมาเลเลตาน้อง ซื้อข้าวของเงินทองมาหมั้น นี่ทิพย์อุบล ใครนะ ทิพย์อุบลน่ะ ทิพย์อุบลไหนครับ คุณยายทิพย์อุบลคนนั้นแหละเป็นสาวสวรรค์ โดนจมูกมนุษย์เปลี่ยนสภาพเลย ฉันหอมแก้มครั้งเดียว อ๋อ ยังเลยขนาดนั้น ค่อยไปกราบขอพรพระอาจารย์ ฉันได้ดอกไม้พุทธบูชาไปถวายเด็จพ่อเด็จแม่ ขอโทษนะครับ ขอโทษ เชิญทางนี้ สาวคนสวยมันต้องร่ำรวยเหลือใจ ไม่รู้เอาไปไหน แต่เหรียญ 10 แตกหน่อจะหารถ เทวดาเออ สวรรค์เออ ส่งสาวสวรรค์มาช่วยนับตังค์เสี่ยนุ้ยมั่ง แต่ใบเบิ้ลใบพันแต่วันๆ ไม่รู้เอาไปไหน เทวดาเออ ใครนี่ หวัดดีนะคะ พี่หนูนุ้ย พรือหอบอะ มาแต่วันลึงลัง เนื่องจากว่าน้องสาวชื่อทิพย์อุบลน่ะ หลุดกรงมา เฮ้ย มันนอกเถอะ กรงแบบไหนน้อง คือวิมานน่ะ ลงมาอยู่ในเมืองมนุษย์ กลัวมนุษย์นี่หอมแก้มซะ จะลอกคราบ เธอนี่เธอไรเธออัน น้องสาวอันทิพย์อุบล ค่ะ แล้วเธออะ ทิพย์อูบอง ทิพย์อูบองเป็นพี่สาวของทิพย์อุบล เพราะเทวดาบอกว่าให้ลึงลังมาตามน้อง ใช่แล้ว เฮ้อ มันพรือพี่ ทิพย์อุบลองค์ชายทรงวิหาราชอาณาจักร พระโอรสของสักการาหอมแก้มไปเสียแล้ว ลอกคราบ ว้าย ตายเลย พ่อเทวดาเออ ถ้าลูกไม่แวะเล่นแกงอยู่ตัน ไอ้ยา เว้ย แล้วก็เอาไปแล้วพี่นุ้ย เอาไปแล้วน้องเออ แล้วจะหลับวันพรือพี่ แถวนี้มีรีสอร์ทตรงไหนพอเช่านอนได้มั่ง ไอ้ไรวะ รีสอร์ท รีสอร์ทพันพรือ เดี๋ยวก็ทำหลังๆ ให้คนเช่า อ๋อ รีสอร์ท เออ รีสอร์ท รีสอร์ท มึนเลย ถ้าวันว่ารีสอร์ท ไม่น้องเออ ไม่ ก็พันนี้แหละ ถ้าน้องไม่รังเกียจ พี่ยินดีจะรับน้องเป็นผัวเมีย อีจูบฉันนี่ ครับ แต่น้องลอกคราบกับทิพย์อุบลใครสวยหวา ทิพย์อุบลนั้นฉันสวยหวาพี่นุ้ย ไม่สวยหวาพรือ ฉันปีนี้เรียนนั้นโยคนจริงมันยุ่มดีหวาปลายจริง ไอ้หนูว่าในหนอดอมแน่นเป้ ไอ้ไร เนี่ยเจ้าตะวันเร่งบ้าๆ พวกนี้ ฉันไม่ใช่รู้ว่าภาษามนุษย์เขาแหลงกันพันพรือ นี่ขอโทษพี่เออ กันนั้นฉันไม่รู้พันพรือพี่ เออ พี่แม่นอยู่ เอ้า พันพรือ เออ ฉันจะไปเตือน เมืองวันไม่รู้ ค่ะ ค่ะ พี่หอมแก้มน้องให้น้องลอกคราบ พี่นุ้ยเออ แต่ว่ามันมีกฎกติกาอยู่นิดนึงนะ ถ้าพี่จะหอมแก้มน้องกันต้องบริสุทธิ์หมดจดจากกิเลสเครื่องเศร้าหมองทั้งหลาย ไม่พรือพี่ ก็ถ้าน้องตรัสรู้ถูกถ้วนดีแล้วย้อน ไม่ใช่เลย ถ้าพี่เกลียดใครอยู่มั่งอัน ลอกคราบหนแรกจะเหมือนคนนั้นก่อน ก็ว่าแล้วเกลียดไหนถึงนั้น พี่เกลียดใครอยู่มั่งอะ ก็เกลียดเพื่อนคนหนึ่ง ใครอะ ชื่อเท่ง ใครอะชื่อเท่ง น้องอะรู้จักไหม มันตกใจยักษ์เลยไม่ใช่แล้ว อ๋อ เกลียดไรกันล่ะ เมียมันเก็บข้าวเลยเลี้ยงข้าวนอนในนา แล้วพี่ไปลักเลี้ยงข้าวมันนี่ ถึงข้าวลักมันหาบมากเลยใส่แทรกปลา 200 หนวบ ว้าย รอดแกนโบงลอกอะคืบนี่ แต่ขี้คร้านลักข้าวเพื่อนนั้น แต่มันใจรู้ว่าเท่งมันนอนเฝ้าเลี้ยงข้าวอยู่ในนา มันเดินตามหลังไง พอเดินมาถึงพี่เลี้ยวขวาแล้วไปบ้านพี่ ถึงมันเอาด้ามจอบชี้ก็แต่ข้างหลัง มันว่าอย่าเลี้ยวให้เดินตรงไป ไซอะคะ ไปบ้านมันเลยหาบให้มัน ขอบใจเพื่อนเออ ไอ้อุบาทว์แม่มันยัด เอาแล้วไปลักเลี้ยงข้าวเพื่อนแล้วไปอุบาทว์ว่าเออยัดแม่ เนี่ยเจ้าสวรรค์นี่แหละ ฉันไม่รู้ว่าแปลว่าอะไร ไอ้หอมก็หอมแหละ แต่ลอกคราบเหมือนคนนั้นก่อน ถึงจะเปลือยลอกสวย ก็จูบสามมิติแล้วกันนี่ จูบสามมิติแล้วก็จะลอกคราบสวยหวาทิพย์อุบลลุยแล้ว ได้ ไปล้างปากอีแต่หอมแก้มสาวสวรรค์ เออ ยิ้มนะคิดที่พี่นุ้ย ยิ้มให้ความรัก ให้ตาย พี่นุ้ยไม่มีควันบน แล้วหัวนี่เอามาแต่ไหนควันบน อ่ะ เบลอเบลอไป แล้วคุยเกี่ยวหญ้าพรือออก กัดหญ้าพรือออก ขอโทษพี่เออ หอมแต่พี่ เหม็นยาเส้นบึบวะ สูบจาก ไม่เนียด โอ้ เนียด เจ้าระวันเนียด หันไปประนูแล้วจ้านี่ลอกคราบ เหมือนใครวะ เท่ง เหมือนปลื้มแปลกจริงเนี่ย ก็แหลงไรถึงเกลียดในถึงนั้น ออกแล้วน้อง เดี๋ยวเลยแกไปไหนอะพี่เออ คนตอกตอกหลอกป่าใดก็ได้ ปลอกป้อง โอ้ มันขี้ยาง หันมาแล้วตาขา เหมือนไหมกับคนชื่อไรนะ เท่ง มันอยู่ตรุ แหม แต่มันเหมือนนี่อะนี่ เหมือนนะคะ เหมือนน้องเออ ตุ๊ดใต้หู 2 เม็ดก็เหมือน หม่ำใส่จอบแต่ปากแหว่งก็เหมือน ไอ้ยะ แต่เพื่อให้ออกมาเป็นสาวสวรรค์นะ จูบสามมิติค่ะ จูบพรือนะ จูบแก้มก่อนแหละ แล้วต้มไม่เป็น จูบแก้มแล้วน้อง คราวนี้จูบมิติที่สองพี่เออ จูบตรงไหน แลพี่ตรงไหนมีชื่อว่ารักก็จูบตรงนั้น รักแร้ 3 ทุ่มดาวดูกูกัน ยังไม่เอาอ่ะ คนเรานี่ ถ้ารักก็ต้องจูบ คุยแลนี่มันช่วยนั่นไหนนี่ ว่าป้าเหม็นมันแมงดาตายเลย เหม็นจ้อง สองแล้วพี่เออ แสดงว่าพี่นั้นมีความมั่นคงในความรัก เอาละ หนนี้เป็นครั้งสุดท้าย พี่จูบหนนี้ก็น้องจะลอกคราบ จูบไหนครับ เอาหัวแหยงเข้าไปในผ้าถุง เห็นรังตรงไหนจูบตรงนั้น ไอ้ยา โอ้ แต่มันป้อนปอนครึ่งนะเด้กู แม่ไม่เท่งจริงเหรอ ไอ้ไรอะกะ ไอ้ไรอะกะ เปล่าตุบไก่กูจำได้แหวง ไอ้เท่งจริงนี่ มันนี่ ก็รู้แล้วก็ไปกันนั้นลบบาน ไอ้เท่ง ร้องแต่กูได้ยินเสือบลนอยู่เดียว กล่าวกันเลย